ท่านผู้ชมครับเราปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วเจ้าของปั๊มก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ให้ได้ดูครับนี่ผู้ชายใส่เสื้อสีขาว อยู่ๆก็เข้าไปชกเด็กปั๊มนะฮะแม้จะมีคนมาห้ามก็ยังไล่ชกแม้เด็กปั๊มคนนี้พยายามจะหนีวิ่งหนีเห็นไหมฮะ ไอ้หมอนี่ก็ยังไล่ชกไล่ทำร้าย นี่นะฮะ น้องคนนี้เนี่ยเพิ่งมาทำงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ได้ประมาณสักไม่ถึงปีหนึ่งนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสามโมงคนที่ทำร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเติมน้ำมัน จนกระทั่งทอนเงินลูกค้าคนนี้ก็เข้ามาถามว่ามองหน้าทำไมแล้วก็ชกเด็กปั๊ม นี่นะฮะ เจ้าของปั๊มเขาจะเอาเรื่องนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเสื้อขาวนี่เพี้ยนๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันนี้ทุกวันแล้วก็มานั่งมองหน้าพนักงานในร้านขายกาแฟบางทีก็เดินเข้าในร้านสะดวกซื้อไปหยิบของหยิบนู่นหยิบนี่มาแต่ไม่ซื้อแล้วก็วางทิ้งเอาไว้เฉยๆพอลงภาพนี้ไปปุ๊บปรากฏว่ามีคนแจ้งเบาะแสมาเพียบทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่หลังจากนี้เจ้าของปั๊มก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ นะฮะไปตามผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเติมน้ำมันเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะน้องก็มาที่กำลังจะไปทอนเงินลูกค้าลูกค้าก็ถามตอนทอนเงินเนี่ยแหละค่ะว่ามองหน้าอะไร
อือฮึ
แล้วลูกค้าก็วนกลับมามาที่เกาะจ่ายเกาะหนึ่งเพื่อมาถามว่าตะกี้มองหน้ากูทำไมอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าก็ขับรถพุ่งเข้าใส่น้อง
ค่ะ
น้องก็กระโดดขึ้นที่เกาะจ่ายแล้วน้องก็ตกใจเอาหมวกตีลูกค้าหลังจากนั้นลูกค้าก็ต่อยน้องไม่ยั้งเลยค่ะแล้วน้องก็วิ่งหนี
ค่ะ อืม
น้องก็วิ่งหนีหลังจากนั้นลูกค้าก็บีบคอน้องแล้วก็ล็อกไปกระแทกไปที่ตู้จ่ายอ่ะสองทีค่ะ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็ต่อยน้องไปที่ด้านซ้ายรอบหนึ่งหมวกน้องหล่นน้องก็เลยก้มเก็บหมวกก็ต่อยเสยไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ